อ่าสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวันเนาะวันนี้วันที่ เก้า นะครับ มีนาเนาะ นะครับเอ่อเมื่อวานนะครับ หลังจากที่เราคุยกันว่าทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ขึ้นต่ออีก high เนาะที่ถามว่า คิว เอ็ม ในชุดของ แถวๆนี้มันน่าเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอ่ะ ก็พอเล่นได้เนาะสุดท้ายมันก็ ขึ้นต่อนะครับ ที่ถัดมาเนี่ยใน time frame สักหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่า สี่ชั่วโมงเนี่ยเรายังไม่เห็นลักษณะของการที่ เทรนที่มันเป็นชุดขาขึ้นเนี่ยเสียทรงนะครับ เพราะเนี่ย ถามว่ามีโอกาสไปต่อไหมคำตอบก็คือมีครับมีสูงมากนะครับ อย่างน้อยๆนะถ้าเราจะเล่นสวน sell ลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆต้องหลุด low นี้ให้ได้นะครับ จะเป็นการ confirm ว่า uptrend ของ เอช วัน เนี่ยมันเสียทรง อย่างน้อยๆนี่หลุด low นี้ครับ อ่าแล้วค่อยฟอร์มเป็น คิว เอ็ม เป็นอะไรก็ว่ากันไป อย่างเงี้ยครับ ค่อยน่า sell เนาะ เพราะเนี่ยตอนนี้ยังไม่น่า sell นะครับ ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงนะครับ คือไอเนี้ยมันเป็นต้านก็จริง นะครับมันเป็นต้านก็จริง แต่ว่าดูราคาชุดที่มันวิ่งขึ้นมาไหมครับ มันค่อนข้างที่จะ แข็งแรงนะครับ ขึ้นมาด้วยข่าวด้วยปัจจัยข่าวต่างๆด้วยนะครับ ว่าเนี่ยแนวนี้อาจจะเอาไม่อยู่ โอเคเนาะอาอาจจะเอาไม่อยู่ นะครับ เพราะเนี่ย วันนี้นะครับ เอาง่ายๆเลย วันนี้ในแนวรับของ Day เนี่ยผมจะ อ่ะผมให้ที่ เอช ดี ซี แท่งนี้นะครับ ดู แปด ชั่วโมงบ้าง อ่าแปดชั่วโมง สี่ ชั่วโมง อ่ะแถวๆนี้ครับ อ่ะผมให้แนวที่ผมจะ buy เนาะ แนวนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นแนวนี้เนาะ ถ้าเราดูง่ายๆก็คือเห็นไหมครับว่าแนวนี้มันเป็นลักษณะของถ้ามันลงมาเนาะมันจะเป็น มันจะเป็นแนวแบบ throwback zone พอดีครับ ที่มันแบบว่าขึ้นมาย่อ break high ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ลงมา test อย่างเงี้ยครับ แล้วไปต่อ โอเคเนาะ เพราะเนี่ยผมจะให้น้ำหนักที่ หน้า buy นะครับ ที่โซน เนี่ยแถวๆประมาณนี้ครับ นะ เราก็จะรอฟอร์มนะครับถ้ามีฟอร์มลงมาเราก็จะหาจังหวะในการ buy นะครับ แต่ว่าถ้าวัด pattern ตอนนี้มีอยู่แล้วล่ะนะครับ เป็น bat หนึ่งตัวนะครับ เป็น bat หนึ่งตัว ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ จบที่ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยประมาณ นะครับ ตัดขาดทุนเมื่อหลุดโซน นะครับ ทีนี้ถัดมาพอรู้อย่างนี้แล้วทำไมถึงไม่ sell ลงมา อ่า ก็มีคนถามว่าเอาพอรู้ว่าจุดนี้เป็นจุด buy แล้วรู้ว่าจะลงมา throwback ทำไมไม่ sell ลงมา มันก็มีหลายประเด็นครับ คือมันอาจจะขึ้นไปเลยก็ได้ เข้าใจไหมอ่าว่าเนี่ยเราจะรอ buy ดีกว่าตามเทรนเนาะ นะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับทองคำ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจมากนักครับ เพราะว่ากราฟก็ ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือไต่ อี เอ็ม เอ นี่สวยมากนะครับ ถ้าใครเทรดด้วย อี เอ็ม เอ เนาะ แต่ว่าในระดับอ่าไม่ใช่แต่ว่าในสายที่เป็น swing trade นี่ก็จะส่ายหัวนิดนึงครับ มันไม่มีจังหวะให้เล่นนะครับ คือมัน มันไต่เส้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะวันทองคำเราจะรอเข้าที่ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยประมาณเนาะ โอเค ถัดมาครับ เราไปดูในฝั่งของคริปโต currency บ้างนะครับ ไปดู ADA บ้าง อ่า ADA นะครับ ในมุมมองภาพใหญ่ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ว่าเราจะไม่แนะนำให้ buy ขึ้นมา เพราะว่าอ่ะสมมติเราเจอเคสที่มันขึ้นมาแล้วมันไม่ผ่าน high นี้ก็มีโอกาสลงต่อ โอเคเนาะ ถ้าเราตีเส้นกดลงมาเห็นไหมครับ อ่า มันก็จะมีอยู่แถวๆประมาณนี้แหละนะครับ เนี่ย ถ้ามันไม่ผ่านมันก็อาจจะลงต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าจะเล่นเนาะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะยังไม่ทำอะไรนะ เราจะ รอ sell ที่โซนด้านบนนะ ส่วนตัว นะครับ ผมจะรอ sell ที่ กรอบบนสองกรอบนี่แหละนะครับ แต่ถ้าเราเจอเคสที่มันเป็นลักษณะนี้นะครับ ราคาวิ่งขึ้นมาทำ high high นะครับ แล้วก็ย่อกลับมาอย่างเงี้ย เออ โอเค ผมจะ buy ขึ้นไป เพื่อ sell โอเคเนาะ แต่ถ้าเห็นเคสอย่างนี้นี่คือยังไม่ทำอะไรนะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ โอเคเนาะ ถัดมาไปดู Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin ลงมาสู่ ลงมาถึงโซนเนาะไม่ใช่สู่ ลงมาถึงโซนที่เราทำไว้แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้มีสามได้เกิดขึ้น รออย่างเดียวนะครับ รอให้ราคาวิ่งทำ high high นะครับ แล้วก็เดี๋ยวฟอร์มเป็น harmonic เดี๋ยวเราค่อย หาจังหวะในการ buy ขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทำอะไร เพราะว่าอาจจะเกิดเคสนี้เกิดขึ้นนะครับ ลงต่อได้ไหม ได้ ถูกไหมครับ ลงต่อก็ได้ โอเคเนาะ เดี๋ยวรอให้เขา ยกเหนือ high ทำเหนือเส้นเขียวเนี่ยครับทำ high high แล้วก็หาค่อยหาจังหวะในการ buy นะครับ อ่า Dogecoin Dogecoin ก็เหมือนกันครับ ทรงคล้ายๆ อ่า Bitcoin เนาะ เดี๋ยวรอให้เขาเบรกประมาณเส้นเขียวนี้ได้ก่อน ค่อยหาจังหวะในการ buy ขึ้นไป แต่ที่สำคัญครับ พอเบรกเสร็จแล้วเนี่ยต้อง break high นี้ด้วยนะครับ อ่า ถ้า break high นี้ไม่ได้ นะครับ ผมก็จะไม่พิจารณาที่จะเล่น เพราะว่าเราอาจจะเกิดเจอลักษณะเห็นไหมครับ แบบนี้ลงต่อได้ไหม ที่มันเป็น คิว เอ็ม มาดูนะ ซ้ายหัว เห็นไหมครับ แบบนี้ได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสที่มันต้อง หมายถึงว่าที่เราต้องเจอเนาะ มันจะต้องทำ high high นี้ให้ได้แล้วครับ แล้วก็ย่อกลับมาไม่หลุด low นี้ ผมถึงจะ buy ขึ้นไป นะครับ แต่ในภาพใหญ่เป็น downtrend นะ ตัว Dogecoin โอเค อ่า ETH ครับ เราจะรอ sell ที่โซนสีเทาด้านบนนะครับ เพราะว่าในภาพใหญ่เป็น down แล้วก็ในชุดที่มันเป็น sub ย่อยเนี่ย ก็เป็น down อยู่เห็นไหมครับ High low high low high ชุดนี้อาจจะลงไปเลยก็ได้ นะครับ แต่ แต่ว่าเราจะเล่นตามเทรนเนาะเนี่ย <laughs> โอเคเนาะอ่ะรอ sell ที่โซนสีเทาด้านบนนะครับ ไปต่อครับกาล่าก็ตามนี้เลยไม่มีอะไรมากครับ ช่วงนี้บิตช่วงนี้เนี่ยตัวเหรียญคริปโตเคอเรนซีจะไม่ค่อยไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับคือวิ่งวิ่งไม่เยอะช่วงนี้นะครับเหมือน sideway รออะไรสักอย่างเนาะ แอล ที ซี นะครับรอทรงคล้ายๆตัว Bitcoin นะครับเห็นไหมครับว่าที่สำคัญคือต้องเบรกทำ high high นี้ให้ได้ เราถึงจะหาจังหวะในการ buy นะครับ อ่ะมานาทรงนี้เลย นะครับเป็น uptrend ก็จริงนะครับแต่ว่า ทรงเหมือนคล้ายๆอยากได้สักอีกสัก low หนึ่งแล้วค่อยดีนะครับก็เผื่อสถานการณ์นี้ไว้นะครับจริงๆ ตัว confirm to buy จะเลื่อนลงมาที่ swing high นี้ก็ได้ นะครับ swing high นี้ก็ได้โอเคเนาะ ตัว Sand นิดนึงครับ Sand ยังให้มุมมองเดิมนะก็คือ คาดหวังว่านะครับ น่าจะเอาอีกสัก low หนึ่งอะตัว Sand นะครับมันจะเป็น three dive พอดี นะครับมันจะเป็น three dive พอดีแล้วก็เรา buy ในชุดที่มันหลุด low ตัวเอง เป็นชุดเด้งอย่างเงี้ยครับ อืม โอเคเนาะ ตัว Sand นะครับก็ประมาณนี้ครับยังแผนเดิมหมดเลยครับตัว currency ไม่วิ่งไปไหนเลยครับ อ่าชิบะก็เหมือนเดิมครับรอ buy แถวๆด้านล่างนะครับตอนนี้ก็ ไม่ไปไหนเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่ามีการยก high มาแล้วหนึ่งครั้งถูกไหมอ่ามียก high มาแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่ามันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร นะครับ ส่วนตัว Solana นะครับ รอที่ setup ด้านบนนะครับเพราะว่าใน time frame ใหญ่ใน day เนี่ยนะครับเราเห็นมันเป็น downtrend มันทำ lower low เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างเสี่ยงถ้าคุณจะ buy ขึ้นมานะครับมันให้มารอข้างบนดีกว่า โอเคเนาะ อ่ะ XRP ครับตัว XRP ผมรอ buy นะครับที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดหกสี่เก้าหนึ่ง นะประมาณนี้เพราะว่าใน time frame day หรือ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมีการทำ high high แล้วเรียบร้อย นะครับมีการทำ high high แล้วเรียบร้อย โอเคเนาะอ่า BNB ก็ตามแผนนะครับ อ่ะก็ยังรันอยู่นะครับลุ้นเส้นกดเส้นนี้ครับถ้าผ่านได้ก็ไปต่อเอง แล้วก็สุดท้ายครับมาแบบรวดเร็วนะ ตัวเหรียญครับกันบ้างนะครับเหรียญครับยังให้มุมมองเดิมนะครับมีโอกาสลงมาถึงสองสี่ห้าหรือหนึ่งแปดศูนย์นะครับถ้ายังอยู่ทรงนี้นะมันก็จะ sideway down ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าราคาเนี่ย นะครับ ราคาเนี่ยเบรกสามหนึ่งห้าได้เมื่อไหร่นะครับน่าสนใจที่จะย่อและซื้อครับ โอเคเนาะ สุดท้ายนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากห้อง Discord ไว้หน่อยครับสำหรับใครต้องการรับบทวิเคราะห์ต่อวันนะครับ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับแล้วก็มีโปรลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ต่อ ไอ บี นะยกตัวอย่างนะครับวันนี้ที่เก้าทับสามเนาะส่งแล้วนะครับเวลาแปดโมงเช้าวันนี้นะครับ อ่า แล้วก็คริปโตเคอเรนซีครับ อ่าส่งแล้วเรียบร้อยมี Elliott Wave อ่าของฝั่งของทองคำแล้วก็ Forex นะครับสำหรับที่สำหรับใครที่สมัครเป็น Super เอฟ ซี ขึ้นไปนะถึงจะได้ตัว Elliott Wave นะครับ นะคริปโต currency ก็ส่งแล้ววันนี้ นะครับมีห้องแชทมีห้องดาวน์โหลดเอกสารมีห้องคลิปสอนพิเศษ นะครับห้องตรวจการบ้านนะครับทุกอย่างครบเสร็จสรรพนะใครที่สนใจก็สมัครเข้ามาได้ นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ มาเจอกันใหม่ น่าจะวันพรุ่งนี้แหละนะครับถ้าไม่ติดปัญหาอะไร โอเคเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ